ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม 2566 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาฝากกัน 7 คู่ครับคู่แรกครับเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ2ทุ่มตรงเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ2ทุ่มเช่นกันนะครับเบิร์นลี่ย์เจอกับทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับ4ทุ่มครึ่งครับคู่ดึกคู่ใหญ่นะครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับเจอกับทางด้านของลิเวอร์พูลครับมันแน่นอนครับไปกันที่บุนเดสลีกา1คู่ครับ4ทุ่มครึ่งครับแม้เป็นทางด้านของบาเยิร์น มิวนิคครับเจอกับทางด้านของเอาก์สบวร์กนะครับการโชว์ซีอาร์2คู่ครับคู่แรกครับเตะกัน5ทุ่มครึ่งยูเวนตุสครับเจอกับทางด้านของโบโลญญ่าแล้วก็ขยับกันไปที่ ตี 1:45 นาทีครับนาโปลีครับเจอกับทางด้านของซัสซูโลนะครับลาลิก้าสเปน1คู่ครับเป็นทางด้านของบียาริลครับเจอกับทางด้านของบาร์เซโลนา4ทุ่มครึ่งนะครับทั้งหมด7คู่วันนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ VP ทีเด็ดของเราก็ทำเงินกันอีกเช่นเคยนะครับคู่แรกนะครับเป็นทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเจอกับทางด้านของล็องนะครับคู่นี้ก็ค่อนข้างที่จะเหนือกว่านะครับแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับในบ้านด้วยหลังจากที่ฝืดมา2นัดครับนัดนี้มาระบายกันที่ล็องแหละครับปารีสแซงต์แชร์แมง90 นาทีชนะไป3-1ครับก็จังหนับรับตังกันไปนะครับให้ต่อที่ปารีสที่1ลูกเต็มนะครับราคาน้ำแบบล้นๆเลยนะครับคู่นี้จังหนับรับตังกันไปครับคู่2ครับเป็นทางด้านของ AC มิลานนะครับเจอกับทางด้านของโตริโน่นะครับคู่นี้เหลาร้อยหลาก็ให้ต่อที่ AC มิลานนะครับราคาครึ่งควบลูกนะครับน้ำก็เต็มๆล้นๆเช่นกันนะครับก็จังหนับรับตังกันไปแบบเต็มๆอีกเช่นเคยนะครับด้านของ AC มิลานนะครับเอาชนะได้ถึง4-1นะครับใสๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับ AC มิลานส่วนทางด้านของสเต็ปนะครับยังต้องพับเก็บไว้ก่อนนะครับวันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับพี่ๆท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้าร่วมรับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด VP ของเรานะครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ @ ครับ 100RA นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถแอดกันเข้ามาได้มาร่วมสอบถามทรรศนะเพิ่มเติมนะครับรับทีเด็ด VIP ติดดาว VIP ร่วมกันนะครับเดินทางร่วมกันกับเรานะครับเหล่าร้อยหลาจังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันนะครับสามารถทักทายกันเข้ามาได้ครับวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับค่ำคืนนี้นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้งานหนักเลยนะครับสำหรับเชฟฟิลด์ช่วงนี้นะครับเจอกันมา2นัดล่าสุดนะครับในบอลถ้วย นัดล่าสุดก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้นะครับชนะได้ในบ้านเนี่ย3-0ก่อนหน้านั้นเจอกันในพรีเมียร์ลีกนะครับด้วยการปี 2020-2021 ก็เป็นแมนซิตี้นะครับชนะทั้งไปและกลับนะครับแต่ยิงได้แค่1ลูกเท่านั้นครับไม่ผ่านแฮนดี้แคปนะครับสำหรับทางด้านของแมนซิตี้เจอกันมา9นัดครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะได้1นัดนะครับก็ย้อนไป นู่นครับปี 2008 นู่นเลยนะครับเสมอกัน 1 นัดแล้วก็ทางด้านของแมนซิตี้ชนะได้ 7 นัดนะครับเปิดตลาดมา 8 นัดครับเชฟฟิลด์ทำเงินได้ถึง 5 นัดครับแมนซิตี้ทำเงินได้แค่ 1 นัด3 นัดเท่านั้นนะครับเชฟฟิลด์เนี่ยกินแฮนดิแคปแมนซิตี้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่าต่อค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงหลังนี้นะครับแต่นัดล่าสุดก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับกินแฮนดิแคปแล้วก็ชนะได้ถึง 3-0 ครับผลงานบ้างครับทางด้านของเชฟฟิลด์2นัดล่าสุดเนี่ยแพ้มา 2 นัดรวดครับแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-1 ครับก่อนหน้านั้นเปิดฤดูกาลเนี่ยแพ้คริสตัลพาเลซ 1-0 20 นัดของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับชนะ 11 เสมอ 1 แพ้ 8 ครับเปิดตลาดไป 19 นัดทำเงินไป 9 ครับแพ้ไป 10 สกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ 11 นะครับทางด้านของแมนซิตี้บ้างนะครับนัดล่าสุดเอาชนะทางด้านของนิวคาสเซิลไปได้1-0 ในพรีเมียร์ลีกนะครับนัดแรกเปิดฤดูกาลไปเยือนเบิร์นลี่ย์ชนะมาได้ 3-0 นะครับสถิติ 20 นัดของแมนซิตี้ครับชนะ 14 เสมอ 4 แพ้แค่ 2 นัดเท่านั้นเองนะครับเปิดตลาดไป 19 นัดทำเงินไป 10 เจ๊าไป 2 แพ้ไป 7 นะครับสกอร์สูง 12 สกอร์ต่ำ 8 นะครับนัดหน้าเชฟฟิลด์เล่นบอลถ้วยนะครับเจอลินคอนซิตี้ทางด้านของแมนซิตี้ครับเล่นพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านรับฟูลแลมนะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับเปิดราคามาถึง 2 ลูกเต็มครับน้ำลบ 10 ราคารองครับอยู่ที่ลูกครึ่งควบ 2 น้ำขาวน้ำบวก 10 นะครับก็ยังสวยอยู่นะครับคู่นี้สกอร์สูงเป็นที่ 3 ลูกเต็มน้ำขาวครับช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นสกอร์ต่ำซะส่วนมากนะครับเจอกันทีไรครับแฮนดิแคปไม่ค่อยจะเกิน 3 แต่นัดนี้ครับยังมองว่าแมนซิตี้เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับเชฟฟิลด์เนี่ยหลุดลุ่ยมา 2 นัดแล้วนะครับแล้วก็เสียประตูค่อนข้างที่จะง่ายเกมรับอาจจะจับพลัดจับผลูไม่ได้เลยนะครับแต่เกมรุกก็ยังมีโต้มีเถียงอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับยังเชื่อว่าแมนซิตี้น่าจะเก็บ 3 แต้มได้แฮนดี้แคปก็น่าจะผ่านที่ 2 ลูกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่แมนซิตี้ครับราคาลูกครึ่งควบ2ครับจังหนับรับตังค์กันในคู่แรกครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นทางด้านของเบิร์นสลีย์ครับเปิดบ้านรับการเยือนของแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเสมอกันในบ้านของวิลล่าครับ1-1ก่อนหน้านั้นบ้านของเบิร์นสลีย์แอสตันวิลล่าเคยบุกมาเยือนแล้วก็ชนะได้ 3-1 นะครับเจอกันมา 10 นัดเบิร์นสลีย์ชนะไป 2 เสมอกันถึง 5 นัดครับแอสตันวิลล่าชนะได้ 3 นัดเปิดตลาดไป 10 นัดครับเบิร์นสลีย์ทำเงินไปถึง 6 นัดนะครับแอสตันวิลล่าทำเงินไป 4 นัดสกอร์สูง 5 ครับสกอร์ต่ำ 5 มาดูผลงานกันบ้างครับนัดแรกเปิดฤดูกาลมาเบิร์นลี่ย์แพ้ให้กับแมนซิตี้ไป 3-0 นะครับเรียกกันว่าโดนแมนซิตี้บดเข้าใส่นะครับอยู่ฝั่งเดียวเลยก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีที่โดดเด่นก็คือชนะทางด้านของเบนฟิก้าได้แค่นั้นนะครับสถิติ 20 นัดชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 5 ครับถือว่ายังดูดีอยู่นะครับสำหรับเบิร์นสลีย์น้องใหม่จากแชมเปี้ยนชิพนะครับแต่ก็เป็นขาประจำพรีเมียร์ลีกเปิดตลาดไป 20 นัดครับชนะ 10 แพ้ 10 นะครับสกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 เบิร์นสลีย์นัดหน้าไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับทางด้านของแอสตันวิลล่าบ้างครับฟอร์มโหดมากนะครับช่วงนี้ หลังจากที่แพ้ให้กับนิวคาสเซิลมา5-1 หลังจากนั้นครับเก็บคลีนชีทได้มา2นัดแล้วนะครับแล้วก็ยิงได้ถึง9ประตูนะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยชนะเอเวอร์ตันไปถึง 4-0 นะครับในคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยไปเยือนฮิเบอร์เนียนเนี่ยชนะได้ถึง5-0 นัดนี้ก็น่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับลงสนามเพราะว่าในกลางสัปดาห์เนี่ยก็มีตุนถึง5ประตูแล้วนะครับก็อาจจะสลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงสนามนะครับสถิติ 20 นัดแอสตันวิลล่าชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 3 ครับเปิดตลาดไป 20 นัดทำเงินไป 14 นัดเจ้าไป 1 แพ้ไป 5 สกอร์สูง 11 ครับสกอร์ต่ำ 9 นะครับนัดหน้าแอสตันวิลล่าอย่างที่ได้เรียนไว้ครับเจอฮิเบอร์เนียนนะครับแต่ก็เล่นในบ้านนะครับหลังจากนั้นงานยากครับไปเยือนทางด้านของลิเวอร์พูลเลยนะครับราคาคู่นี้เป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าครับเปิดราคามาที่ราคาปปนะครับถ้าตามรายงานผู้เล่นที่ส่งมาจริงนะครับก็น่าจะยากแหละครับสำหรับแอสตันวิลล่าที่จะมีคะแนนในนัดนี้นะครับแต่ถ้าใช้ชุดเดิมที่เตะคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยก็น่าจะมีลุ้น3แต้มมากกว่านะครับคู่นี้สกอร์สูงเป็นที่2ลูกครึ่งครับน้ำขาวถ้าตามรายงานผู้เล่นนะครับเหล่าหลายยังมองว่าทางด้านของแอสตันวิลล่าครับยังดูดีกว่านะครับแต่เปิดราคามาเนี่ยมันไม่คล้อยตามเท่าไหร่นะครับกับฟอร์มที่ได้นะครับราคาปปน้ำขาวสำหรับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าทางด้านของเบิร์นลีย์ไม่น่าจะแพ้นะครับเพราะว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยตัวเจ็บค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขออนุญาตเสี่ยงรองไปที่เบิร์นลีย์ครับน่าจะเหนียวได้อยู่นะครับให้รองที่เบิร์นลีย์ครับราคาปปครับจังนับรับตังกันอีก1คู่ครับไปต่อกันที่คู่ที่3ครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านรับการเยือนของลิเวอร์พูลครับมันแน่นอนครับในคู่นี้เจอกันมาฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลชนะได้ทั้งไปและกลับเลยนะครับ2-0 กับ2-1นะครับเจอกันมา10นัดลิเวอร์พูลชนะไป8นัดครับเสมอกัน2นัดนิวคาสเซิลยังไม่ชนะลิเวอร์พูลเหมือนจะไกลๆกับบอลแพ้ทางนะครับเปิดตลาดไป10นัดครับนิวคาสเซิลทำเงินไป6ลิเวอร์พูลทำเงินไป4นะครับสกอร์สูง6สกอร์ต่ำ4นะครับส่วนมากก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับเปิดราคามาต่อค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่นัดนี้เนี่ยราคาค่อนข้างที่จะแปลกตาแปลกใจนิดนึงนะครับผลงานของนิวคาสเซิลครับนัดล่าสุดไปเยือนแมนซิตี้โดนส่องมา1เม็ดนะครับก่อนหน้านั้นในบ้านเนี่ยชนะแอสตันวิลล่าได้ถึง5-1นะครับวิ่งกันอย่างมันล่ะครับผู้เล่นของนิวคาสเซิลสถิติ 20 นัดชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 3 ครับเปิดตลาดไป 18 นัดทำเงินไป 9 นัดครับเจ้าไป 1 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 14 สกอร์ต่ำ 6 นะครับนัดหน้านิวคาสเซิลเจองานยากต่อเนื่องนะครับไปเยือนทางด้านของไบรตันมาดูสถิติลิเวอร์พูลบ้างครับนัดล่าสุดนะครับเอาชนะบอร์นมัธไป3-1 แล้วก็ทางด้านของแม็กอลิสเตอร์โดนใบแดงแต่ก็ยื่นอุทธรณ์นะครับไม่ต้องโดนแบนไปนะครับนัดนี้ก็กลับมาเป็นกำลังหลักของลิเวอร์พูลได้อีกนะครับอย่างที่ได้เห็นนะครับแล้วก็ทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยตัวผู้เล่นค่อนข้างที่จะครบนะครับได้ข่าวดีแล้วก็มีทางด้านของหลุยส์ดิอาซที่หายเจ็บด้วยนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเชลซีเสมอ1-1นะครับก็เอาตัวรอดมาได้2นัดยังไม่แพ้ใครนะครับสถิติ 20 นัดชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ 3 ครับเปิดตลาดไป 18 นัดทำเงินได้แค่ 4 นัดเท่านั้นเองครับเจ้าไป 2 นัดแพ้ถึง 12 นัดนะครับต่อคนอื่นค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรแล้วก็ยิงไม่ผ่านแฮนดิแคปสกอร์สูง 14 สกอร์ต่ำ 6 นะครับลิเวอร์พูลนัดหน้าเจองานยากต่อครับเจอแอสตันวิลล่าหลังจากนั้นต้องไปเยือนวูฟนะครับยากต่อเนื่องเลยนะครับโปรแกรม 5 นัดหลังต่อจากนี้ของลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับราคาเปิดมาที่ราคาปอนะครับค่อนข้างที่จะแปลกตาแปลกใจทีเดียวนะครับอยู่ดีนิวคาสเซิลเปิดมาไม่เกรงใจสถิติที่ลิเวอร์พูลข่มไว้เลยนะครับที่ราคาปอนะครับสกอร์สูงเป็นที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลายังมองว่าทางด้านของนิวคาสเซิลครับยังอยู่ในฟอร์มที่กำลังเป็นขาขึ้นนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยถึงแม้ว่าจะเกมบุกเนี่ยอาจจะดูดีนะครับแต่มาเจอกับนิวคาสเซิลแล้วเนี่ยเล่นกันค่อนข้างที่จะสนุกคู่นี้ก็อาจจะจบเสมอนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังเชื่อว่าทางด้านของลิเวอร์พูลครับน่าจะทำเงินได้ครับถึงแม้ว่าโอ้โหราคาเปิดมาค่อนข้างที่จะแปลกนะครับก็ตามฟอร์มแหละครับนิวคาสเซิลช่วงนี้ฟอร์มดุเหลือเกินนะครับในบ้านแต่ก็ยังเชื่อว่าครับลิเวอร์พูลไม่น่าจะแพ้ครับในนัดนี้ให้รองที่ลิเวอร์พูลครับราคาปอหรือครึ่งลูกครับน้ำก็ยังสวยอยู่ครับไปกันที่บุนเดสลีกาของเยอรมนีบ้างนะครับเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเอาก์สบวร์กนะครับเจอกันมานัดล่าสุดฤดูกาลที่แล้วเนี่ยบาเยิร์นชนะได้ในบ้านเนี่ยถึง5-3นะครับก่อนหน้านั้นบอลถ้วยบาเยิร์นชนะได้ 5-2 ครับ2นัดรวมกันเนี่ย15 ประตูสกอร์สูงนี่หายห่วงเลยนะครับเจอกันมา10 นัดบาเยิร์นชนะไป7ครับเสมอกัน1นัดแล้วก็ทางด้านของเอาก์สบวร์กชนะได้2นัดเปิดตลาดไป10นัดแฮนดิแคปเนี่ยบาเยิร์นทำเงินได้แค่2นัดเท่านั้นเองนะครับแพ้ถึง8นัดนะครับเอาก์สบวร์กเอาไปรับประทานถึง8นัดเพราะว่าแฮนดิแคปเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะครับ2ลูกครึ่งควบ3ทั้งนั้นเลยนะครับไม่ต่ำกว่า2ลูกนะครับแฮนดิแคปเจอกันทีไรนะครับสกอร์สูง6ครับคู่นี้สกอร์ต่ำ4นะครับก็เปอร์เซ็นต์การยิงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวผลงานนะครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนัดล่าสุดไปเยือนเบรเมนชนะมาได้ 4-0 นะครับในนัดเปิดฤดูกาลก็มีโอกาสลุ้นแชมป์อีกเช่นเคยนะครับก่อนหน้านั้นบอลถ้วยเนี่ยแพ้กับ RB Leipzig ไปนะครับสถิติ 20 นัดชนะ 11 เสมอ 2 แพ้ 7 นะครับเปิดตลาดไป 20 นัดทำเงินได้แค่ 4 นัดเท่านั้นเองครับเจ้าไป 2 แพ้ถึง 14 นัดแฮนดี้แคปเยอะมากนะครับสำหรับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกสกอร์สูง 15 ครับสกอร์ต่ำ 5 นะครับนัดหน้าบาเยิร์นไปเยือนมึนเช่นกันบักนะครับทางด้านของเอาส์บวกบ้างนะครับนัดล่าสุดเปิดฤดูกาลเนี่ยเสมอกับมุนเช่นกันบักไปแบบสุดมันครับ4-4 ก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสถิติ 20 นัดชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 9 เปิดตลาดไป 16 นัดครับทำเงินไป 8 นัดเจ้าไป 1 แพ้ไป 7 สกอร์สูง 13 สกอร์ต่ำ 7 นะครับนัดหน้าเอาบวกเจอโบคุ้มครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อนะครับเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกแล้วครับเปิดราคามาสูงถึง2ลูกครึ่งควบ3ครับอย่างที่ได้เรียนไว้นะครับแฮนดี้แคปสูงนะครับสกอร์สูงไปกันที่4ลูกควบ4ลูกครึ่งน้ำลบ10เลยนะครับไกลเลยนะครับแต่2นัดล่าสุดเนี่ยยิงกันนัดละ7-8 ลูกเลยนะครับคู่นี้เราได้หลามองว่าครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลเนี่ยยังไงก็ต้องบุกอยู่แล้วนะครับอยู่ที่เอาก์สบวร์กนะครับว่าจะสวนแล้วก็จะมีทีเด็ดหรือไม่นะครับคู่นี้ก็จะเป็นทางด้านของเอาก์สบวร์กก็มีโอกาสนะครับที่จะทำประตูได้เหมือนกัน แต่ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับพับสนามบุกแบบนี้เนี่ยดูที่ว่าเอาก์สบวร์กจะรับเหนียวหรือไม่นะครับจะเจาะเข้าหรือไม่เท่านั้นเองนะครับแต่ผลงานเนี่ยความที่ได้แฮร์รี่เคนมายืนหน้าเป้าเนี่ยความหลากหลายมีเยอะขึ้นมากนะครับจากเดิมนะครับรวมถึงทางด้านของการเจาะทะลวงทะลุอย่างมูเซียล่าเข้าไปเนี่ยแล้วก็ทำชิ่งกับแฮร์รี่เคนค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพนะครับ2ลูกครึ่งควบ3ก็น่าลุ้นอยู่ครับคู่นี้เหลาร้อยหลาก็เลยให้ต่อที่บาเยิร์นมิวนิคครับราคา2ลูกครึ่งควบ3นะครับหรือจะรอตอนบอลสดก็ได้นะครับแล้วค่อยกดในราคาบอลต่ำๆนะครับในราคาแฮนดิแคปต่ำๆก็ได้อยู่นะครับเช่น2ลูกครึ่งหรือ2ลูกเต็มนะครับคู่นี้บาเยิร์นน่าจะชนะเกิน3ลูกครับจากนับรับตังกันไปอีก1คู่ครับข้ามกันไปที่กันโชเซียอิตาลีครับ2คู่นะครับคู่แรกก็เป็นทางด้านของยูเวนตุสครับเจอกับทางด้านของโบโลญญ่านะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดบ้านของโบโลญญ่าเสมอกันไป1-1บ้านของยูเว่ยูเว่ชนะไปถึง 3-0 นะครับสถิติ10นัดเจอกันยูเว่ชนะไป8ครับเสมอกัน2นัดโบโลญญ่ายังไม่เคยชนะยูเว่ใน10นัดหลังเปิดสถิติแฮนดิแคปมานะครับยูเว่ทำเงินไป6นัดเจ้าไป1แพ้ไปแค่3นัดเท่านั้นเองนะครับแต่สกอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะครับสูงแค่3นัดนะครับที่เหลือต่ำถึง7นัดนะครับยิงไม่ค่อยจะเยอะกันเท่าไหร่ครับเต็มที่ก็2ลูกครับไม่เกิน3ลูกนะครับทางด้านของสถิติบ้างนะครับเปิดฤดูกาลมานะครับเป็นทางด้านของยูเว่ไปเยือนอูดิเนเซ่เนี่ยเอาชนะมาได้3-0ผลงานในอุ่นเครื่องก็ดูดีทีเดียวนะครับสถิติ 20 นัดชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ 6 นะครับเปิดตลาดไป 20 นัดทำเงินไป 9 ครับเจ้าไป 2 แพ้ไป 9 กอสูง 6 สกอร์ต่ำ 14 ช่วงหลังตีนค่อนข้างที่จะบอดนะครับสำหรับยูเว่งมหาเป้าไม่ค่อยจะเจอนัดหน้ายูเว่ไปเยือนเอมโปลีครับทางด้านของโบโลญญ่าบ้างนะครับหลังจากที่ชนะบอลถ้วยมานะครับมาเปิดฤดูกาลเนี่ยแพ้ให้กับเอซีมิลานไป 2-0 คาบ้านเลยนะครับสถิติ 20 นัดครับชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ 6 นะครับเปิดตลาดมา 20 นัดทำเงินได้แค่ 10 นัดครับเจ้าไป 2 แพ้ไป 8 นะครับถือว่ายังเป็นบอลทำเงินอยู่นะครับสำหรับโบโลญญ่าในลีกกันโชซีอาในบอลในฐานะบอลรองนะครับสกอร์สูง 10 ครับสกอร์ต่ำ 10 นะครับโบโลญญ่านัดหน้าเจอกายารีครับไปดูราคากันต่อเลยนะครับเป็นทางด้านของยูเว่ครับเปิดราคามาที่1ลูกเต็มถ้วนๆเลยครับน้ำเต็มด้วยนะครับสกอร์สูงไปที่2ลูกครึ่งครับน้ำลบ10ทางด้านของโบโลญญ่าเป็นบอลรองที่กินแฮนดิแคปค่อนข้างที่จะได้เยอะนะครับทางด้านของยูเว่เนี่ยต่อไม่ค่อยที่จะทำกำไรเท่าไหร่นะครับในช่วงหลังนะครับแต่ทางด้านของการที่เล่นในบ้านนะครับแล้วก็ต่อหน้าแฟนบอลด้วยนะครับความมั่นใจกำลังมาเนี่ยก็อาจจะทำเงินได้พอสมควรนะครับ1ลูกเต็มก็น่าจะมีครับชัยชนะของยูเว่วันนี้น่าจะได้3แต้มเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่ยูเว่ครับ1ลูกเต็มครับจากนำรับตังกันอีก1คู่ครับอิตาลีอีก1คู่นะครับเป็นทางด้านของนาโปลีครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของซัสซูโลนะครับเจอกันมา2นัดล่าสุดเนี่ยนาโปลีกินแฮนดิแคปได้นะครับฤดูกาลที่แล้วทั้งไปและกลับเลยนะครับนัดล่าสุดเจอกันในบ้านซัสซูโลนาโปลีชนะไป 2-0 นะครับก่อนหน้านั้นในบ้านนาโปลีเนี่ยชนะไป 4-0 ฤดูกาลก่อนหน้านู้นก็เป็นทางด้านของนาโปลีครับชนะได้ในบ้านถึง6-1นะครับ3นัดหลังเนี่ยกินขาดนะครับเจอกันมา10นัดนาโปลีชนะไป6ครับเสมอกัน3ซาซูโรชนะได้1นัดนะครับก็ย้อนไปปี2020นู่นเลยนะครับเปิดตลาดมา10นัดครับนาโปลีทำเงินไป6นะครับซาซูโรทำเงินไป4สกอร์สูง5ครับสกอร์ต่ำ5สถิติของนาโปลีบ้างครับเปิดฤดูกาลมานะครับไปเยือนโฟซิโนเน่เนี่ยชนะมาได้ถึง3-1ก่อนหน้านั้นเนี่ยอุ่นเครื่องฟอร์มโหดมากนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับสถิติ20นัดครับชนะ10เสมอ7แพ้3นะครับถึงแม้ว่าจะแพ้น้อยเนี่ยก็หนักไปทางด้านเสมอนะครับเปิดตลาดมา19นัดชนะไป7ครับแพ้ไป12สกอร์สูง7ครับสกอร์ต่ำ13นัดหน้านาโปลีเจอลาซิโอครับหนักขึ้นมานิดหน่อยนะครับทางด้านของซัสซูโลบ้างนะครับเปิดฤดูกาลเนี่ยโดนเผาเครื่องไปนะครับโดนอตาลันตามาชนะได้ถึงถิ่นเนี่ย2-0ก่อนหน้านั้นบอลถ้วยครับเสมอกับทางด้านของโกเซนซ่ากันโชไป 2-2 แล้วก็ดวลจุดโทษชนะแล้วก็ผ่านเข้ารอบไปได้นะครับซัสซูโลนัดหน้าเจอเวโรนานะครับสถิติ 20 นัดของซัสซูโลครับชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ถึง 9 นัดนะครับเปิดตลาดไป 17 นัดทำเงินได้แค่ 4 นัดเท่านั้นนะครับสกอร์สูง 12 ครับสกอร์ต่ำ 8 นะครับแพ้ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวทั้งสถิติแล้วก็ทางด้านของแฮนดิแคปนะครับคู่นี้มาดูราคาต่อครับเป็นทางด้านของนาโปลีครับเปิดราคามาที่ลูกครึ่งครับน้ำ-10สกอร์สูงอยู่ที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งเลยนะครับค่อนข้างที่จะไกลทีเดียวแต่คล้อยตามกันนะครับทั้งแฮนดิแคปบอลต่อกับแฮนดิแคปสูงนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับนาโปลีเล่นในบ้านเนี่ยเจอซัสซูโรทีไรก็ช่วงหลังก็ทำเงินได้ตลอดนะครับรวมถึงฟอร์มเนี่ยนาโปลีช่วงนี้โดดเด่นทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลาให้ต่อที่นาโปลีนะครับราคาลูกครึ่งครับน้ำ-10สวยมากครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของลาลิก้าสเปนนะครับบียาริลเจอกับทางด้านของบาร์เซโลนานะครับคู่นี้เจอกันมา2นัดหลังเนี่ยครับเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาครับชนะได้ทั้งไปและกลับเลยนะครับ 1-0 แล้วก็ 3-0 บียาริลยังยิงทางด้านของบาร์ซ่าไม่ได้ครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับเปิดมา10นัดเจอกันบียาริลชนะได้แค่นัดเดียวครับเสมอกัน1นัดบาร์ซ่าชนะได้ถึง8นัดเปิดตลาดไป10นัดครับบียาริลทำเงินไป3ครับเจ้าไป1บาร์ซ่าทำเงินไปได้ถึง6นัดในการเจอกันนะครับสนุกทีเดียวนะครับคู่นี้สกอร์สูง7สกอร์ต่ำ3ครับทางด้านของสถิติบ้างครับนัดล่าสุดบียาริลนะครับไปเยือนมายอร์ก้านะครับชนะได้1-0นะครับก่อนหน้านั้นเจอริวเบติสครับแพ้ไปในนัดเปิดฤดูกาลครับ 2-1 สถิติ20นัดชนะ8เสมอ4แพ้8ครับเปิดตลาดมา19นัดทำเงินไป9เจ้าไป2แพ้ไป8สกอร์สูง15สกอร์ต่ำ5นะครับบียาริลก็เรียกได้ว่าเดินหน้าบุกอย่างเดียวครับไม่ค่อยจะห่วงหลังเท่าไหร่ครับนัดต่อไปบียาริลไปเยือนคาดิสนะครับทางด้านของบาร์เซโลนาบ้างครับนัดล่าสุดเอาชนะทางด้านของคาดิสมาได้ครับ2-0แต่กว่าจะได้ลูกที่2เนี่ยก็เกือบนาทีเกือบหมดเวลาแล้วนะครับก่อนหน้านั้นเปิดฤดูกาลครับไปเยือนเกตาเฟ่เสมอ 0-0 ยิงไม่ได้ด้วยนะครับสถิติ 20 นัดของบาร์ซ่าครับชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 6 นะครับเปิดตลาดไป 19 นัดทำเงินไป 9 นัดแพ้ไป 10 นัดสกอร์สูง 12 สกอร์ต่ำ 8 นะครับนัดหน้าบาร์ซ่าไปเยือนโอซาซูน่านะครับ คู่นี้ไปดูราคากันต่อเลยนะครับเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาครับเปิดราคามาที่ครึ่งลูกครับค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวนะครับน้ำเต็มเบียริวเป็นรองที่น้ำขาวนะครับสกอร์สูงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับคู่นี้ยังมองว่าทางด้านของบาร์ซ่านะครับดูดีกว่าแล้วก็เหนือกว่าด้วยนะครับบียาริวหลังจากที่นัดล่าสุดเนี่ยถึงแม้ว่าจะเล่นดีนะครับแล้วก็เอาชนะมาได้ด้วยแต่ยังมีข้อผิดพลาดให้เห็นอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะครับเป็นบาร์ซ่ามากกว่านะครับก็ต้องลุ้นอาการบาดเจ็บผู้เล่นนะครับที่เจ็บไปนะครับว่าจะหายเจ็บกลับมาช่วยทีมทันหรือไม่นะครับแต่ถ้าเป็นรายชื่อสำรองซะส่วนมากเนี่ยก็น่าจะเป็นห่วงแหละครับสำหรับบาร์เซโลนาในเกมเยือนนัดนี้เบียริวดุดันอยู่แล้วครับเล่นในบ้านเรือดำน้ำสีเหลืองถึงแม้ว่าจะฟอร์มจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่พอเล่นในบ้านก็วิ่งสู้ฟัดทีเดียวนะครับคู่นี้เจอกันทีอะไรก็เสร็จบาร์ซ่าทุกทีแต่ก็ยังเชื่อว่านัดนี้ครับน่าจะจบท้ายด้วยการเสมอกันนะครับแต่การที่จะทำเงินเนี่ยอยากจะเสี่ยงไปกับบาร์ซ่าอยู่เหมือนกันนะครับโป้งเดียวก็จอดได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขออนุญาตเลือกเชียร์ที่บาร์ซ่าครับให้ต่อที่บาร์ซ่าครับราคาครึ่งลูกครับน้ำล้นสวยๆครับหรือจะเป็นราคาปปน้ำเกือบน้ำขาวก็ได้ครับที่ 0.79 ครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้7คู่นะครับค่ำคืนนี้ครับไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับ7คู่ครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดกับแมนซิตี้ครับคู่นี้แมนซิตี้เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับเปิดราคาที่ลูกครึ่งควบ2ก็ยังเชื่อว่าแมนซิตี้น่าจะทำเงินได้ครับให้ต่อที่แมนซิตี้ครับราคาลูกครึ่งควบ2ครับคู่ต่อไปครับแอสตันวิลล่ากับเบิร์นลีย์ครับถึงแม้ว่าแอสตันวิลล่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะดุแต่นัดนี้มาเยือนนะครับรวมถึงตัวผู้เล่นลงกำศึกหนักตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับเจ็บไปหลายรายนัดนี้ก็อาจจะไม่พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เบิร์นลีย์ครับราคาครึ่งลูกนะครับคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลนะครับนิวคาสเซิลเปิดราคามาแปลกเลยนะครับเปิดต่อให้กับลิเวอร์พูลอยู่ที่ราคาปปแล้วก็ครึ่งลูกนะครับคู่นี้ก็ยังเชื่อว่าทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับน่าจะทำเงินได้นะครับไม่น่าจะแพ้ในนัดนี้นะครับเชื่อว่าน่าจะสูสีกันนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ลิเวอร์พูลครับราคาปปหรือครึ่งลูกนะครับคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกกับทางด้านของเอาก์สบวร์กนะครับทั้งฟอร์มมาตรฐานทีมแล้วก็ผู้เล่นนะครับต่างกันเยอะมากนะครับเปิดราคามาอยู่ที่2ลูกครึ่งเลยนะครับเจอกันทีไรส่วนมากก็เป็นเอาก์สบวร์กนะครับทำเงินทำกำไรได้แต่ฤดูกาลนี้ฤดูกาลใหม่นะครับความหลากหลายของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีมากขึ้นนะครับ2ลูกครึ่งอาจจะเอาไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังเชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิกน่าจะกินแฮนดิแคปได้ครับให้ต่อที่บาเยิร์นมิวนิกครับราคา2ลูกครึ่งครับคู่ต่อไปครับยูเวนตุสกับโบโลญญ่านะครับในกันโชเซียเป็นทางด้านของยูเว่ครับเปิดราคาที่1ลูกเต็มนะครับโบโลญญ่าช่วงหลังถึงแม้ว่าจะได้ผู้เล่นมาค่อนข้างที่จะเยอะครับแต่เล่นกันไม่ค่อยจะลงตัวเท่าไหร่เป็นทางด้านของยูเว่มากกว่าครับสร้างความมั่นใจฤดูกาลนี้หมายมั่นปั้นมือที่จะเป็นแชมป์นะครับเพราะฉะนั้น1ลูกเต็มของยูเว่ครับให้ต่อที่ยูเวนตุสนะครับในราคา1ลูกเต็มครับคู่ต่อไปเป็นทางด้านของนาโปลีครับเจอกับซัสซูโรนะครับนาโปลีเปิดราคามาแพงถึง ลูกครึ่งควบ2นะครับกับซัสซูโลพังมานะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลแล้วนะครับนัดนี้นาโปลีเล่นในบ้านนะครับฟอร์มยังคงที่คงวาอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับแต่เล่นเข้าขากันอย่างมากเลยนะครับคู่นี้ก็เลยเชื่อว่าทางด้านของนาโปลีครับน่าจะทำเงินแกนกินแฮนดิแคปกันไปได้ครับให้ต่อที่นาโปลีครับราคาลูกครึ่งควบ2นะครับคู่สุดท้ายครับบียาริลกับบาร์เซโลนานะครับถึงแม้ว่าบาร์ซ่าเกมเยือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับขุนค่อนข้างที่จะขึ้นยากนะครับแต่เจอบียาริลทีไรก็เป็นบาร์ซ่านะครับทำเงินได้ตลอดบียาริลเล่นในบ้านครับเหนียวแน่นอยู่แล้วนะครับนัดนี้ก็ต้องรับแล้วก็รอสวนครับก็ยังเชื่อว่าทีเด็ดที่ขาดครับบาร์เซโลนาน่าจะมีมากกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่บาร์เซโลนาครับราคาครึ่งลูกหรือราคาปอครับครบจบเรียบร้อยทั้งหมด7คู่ครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาในช่องทางของเราครับใน YouTube Channel เหลาร้อยหลาสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับท่านนักลงทุนท่านไหนสนใจที่จะเข้าร่วมรับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด VP ของเราก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ LINE แอดครับ @ ครับ100RA ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมเดินทางมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหลาร้อยหลาจังนำรับตังกันแบบนี้ทุกวันครับสำหรับวันนี้ขอ